สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ได้ทุเรียนหมอนทองมาสามต้นนะครับ เป็นทุเรียนเสียบยอด ก็จะลองเอามาปลูกที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมดูนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ปลูกกันเลยครับ โซนที่ปลูกก็จะอยู่ด้านกอไผ่นู่นนะครับ เราได้ขุดหลุมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผสมดินปลูกหมักดินไว้ได้เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ ทั้งสามหลุมเลย หลุมของเราก็จะเป็นเนินอยู่นิดๆนะครับ เป็นหลุมเดิมที่ปลูกต้นไม้อื่นอยู่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยครับ เรารดน้ำไว้ทุกวันนะครับเนี่ย ดินก็เลยมีความชื้นอยู่ครับผมการปลูกทุเรียนที่ดีนะครับ ก็ต้องปลูกให้ก้นถุงเขานะครับ อยู่เสมอกับดินเดิมก็หมายถึงดินด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ดินที่เราพูนไว้นะ แล้วเราก็ใช้ดินที่เป็นที่เราพูนไว้นะครับกลบเข้ามา ก็เหมือนกับว่าเราเราตั้งต้นทุเรียนไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวแกะถุงก่อนนะครับแกะเสร็จก็ดูพอดีไม่มีรากแก้วออกมาเกะกะนะครับ ถ้าถ้าถ้าเกิดรากแก้วเขาบิดงอก็ต้องตัดทิ้งไป นี่นะครับ หันยอดใบเขาไปทางทิศตะวันออก ทีนี้เดี๋ยวเราก็ใช้ดินอันนี้นะครับกลบโคนต้นของเขา ทุเรียนนี่ก็รากเขาก็จะหาอาหารอยู่ด้านบนนะครับ แบบเดียวกับมะละกอเลยครับ เวลารดน้ำก็คือ รดชุ่มฉ่ำได้ครับ แต่ว่าน้ำจะต้อง มีที่ไหลไป ไม่ขังให้รากเขาเน่านะครับ ที่ผมถากๆมานี่ก็จะเท่ากับดินเดิมกันแล้วครับด้านนอก อันนี้เราก็จะมีน้ำหยดให้นะ นี่แหละครับ อันนี้คือดินเดิมเขานะครับ แล้วเราก็พูนดินด้านข้างเข้ามา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็หาหลักเสียบ ให้เขานะครับ แล้วก็มัด กันแรงลมนะครับ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมัดไว้นะครับ ได้เชือกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มัดประคองเขาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็รดน้ำได้เลยครับ ครับสำหรับต้นแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ว่าเราเอาใบไม้นะครับ มาใส่ให้เขา รอบๆนี้นะครับ เพื่อเก็บความชื้น แล้วก็เดี๋ยวต้องทำสแลนให้เขาสักหนึ่งเดือนนะครับ เป็นการอนุบาลเขานะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันเลยครับ หลุมที่สองของเราก็หมักดินไว้เหมือนกันนะครับ ก็จะขุดหลุมให้เท่าดินเดิมข้างในนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวางทุเรียน ก้นถุงเสมอดินเดิมด้านนอกนะครับ รากก็พอมีนะครับ นี่นะครับ ก้นถุงกับดินด้านนอกนะครับ จะเท่ากัน เพราะว่าดินนี้เรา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 พูนขึ้นมานะครับ รากเขาก็จะออกจากโคนต้นหาอาหารด้านข้างนะครับ ก็สักสองเดือนแล้วครับ ผมถึงจะใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มให้นะครับ หาไม้นะครับมาเสียบ จะได้มัดประคองเข้าไว้นะครับ เพราะว่าลมแรงมาก พอต้นเขาโยกมากๆ รากเขาก็อาจจะขาดครับ มัดประคองเขาไว้ก่อน แล้วก็กดดินรอบๆนิดนึงนะครับ เวลารดน้ำก่อนที่น้ำจะไหลไปจะได้ซึมให้เขาได้รับน้ำก่อนนะครับ ก็จะไม่มีผลกระทบอะไรกับรากทุเรียนแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำไปเลยนะครับครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้นที่สองของเรา ก็เหลือแต่ว่าเอาใบไม้มาคลุมนะครับ แล้วก็ทำแสลนให้เขานะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปปลูกต้นที่สามต่อครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอพาชมการปลูกทุเรียนหมอนทอง แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ